ครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ครับก็ได้มีเวลานะครับ ก็เลยมา ถ่ายที่ไร่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ การเกษตรครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ผมนะครับห่างหายไปนาน เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ก็ มีเก็บกันอยู่นะครับ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวรอ ห่อชุดใหญ่ครับผมนะครับ เป็นรุ่นดอกบานนะครับ ถ่ายสภาพต้นให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ล็อกเล็กนะครับ ล็อกแหลมผม ล็อกใหญ่มันอยู่ทางนู้นครับ ไกลๆนู้นเลยนะครับ ก็ยังมีเก็บทุกอาทิตย์ครับ บรรยากาศช่วงสายๆ นะครับ ประมาณ9 โมง ก็ยังมีแฝนเต็มต้นอยู่นะครับ วันนี้ก็เก็บนะครับผม เนี่ยครับ คือบางท่านถามว่าร่องฟางเท่าไหร่ นะครับ ก็ให้ดูนะครับเนี่ยร่องจะอยู่เดี๋ยวให้ดูระยะนี้นี่ จากจุดนี้นะครับร่อง มาถึงจุดนี้ นะครับ ประมาณ8 ศอกนะครับ ผมวัดเป็นศอกนะ ถ้าเอาเป็นเมตรก็อยู่ประมาณสัก3 เมตรโดยประมาณ นะครับ แล้วเราขุดร่องเนี่ยเราขุดร่องให้ลึกประมาณนี้ เวลาช่วงหน้าฝนเนี่ย ฝนมันตกเยอะๆเนี่ย น้ำมันจะไม่ขึ้นไปท้องร่อง มันจะอยู่แค่ช่วงนี้ นะครับ เพราะตอนนั้นเราปลูกมะกอไง ตรงเนี้ย นะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศช่วงสายๆนะครับ เราปลูกแถวเดียวก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ระยะห่างของต้นก็ นี่ครับ นี่จากจุดนี้ ไปจุดนี้ นะครับเนี่ย จากจุดนี้ไปจุดนี้ก็5 ศอกนะครับ ให้มันห่างกันหน่อยหนึ่ง อย่าไปปลูกชิดนะครับ ปลูกชิดแล้วต้นมันชะลูด แล้วปลูกให้มันห่างเงี้ยต้นมันจะได้เป็นพุ่ม พอมันต้นมันเป็นพุ่มแล้วเดี๋ยวมันเราแต่งกิ่งเยอะมันจะได้ออกเยอะๆเราจะได้เก็บเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเวลาฝนตกหนักๆเนี่ย เห็นไหมฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันจะไปขังอยู่ในนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นท้องร่อง นี่คือระบบไร่นะทำระบบไร่ อันนี้คือล็อกแรมนะครับ อันนี้ลูกน้องกำลังคัดกันอยู่ คัดฝรั่งกันอยู่ บรรยากาศช่วงสายๆ อันนี้เป็นล็อกใหญ่นะครับ เนี่ยครับรุ่นเนี้ยจะออกเยอะ เนี่ย รุ่นเนี้ยนะครับเนี่ยรุ่นบานเนี่ยออกเยอะ ห่อเยอะนะครับรุ่นบานเนี่ยแล้วก็จะมีเม็ดตูมเนี่ย เป็นรุ่นสอง นะครับ จะห่อเยอะ ก็เก็บรุ่นนี้หมดก็ห่อได้พอดี นะครับเบาต้น เกลี้ยงต้นแล้วก็ห่อใหม่ นะครับ มันจะได้ไม่เยอะมากเกินไป นี่ครับเนี่ย อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง เดือนเริ่มห่อแล้ว นะครับเนี่ยอย่างไอชุดที่ว่าร่องเนี่ยจำได้ไหมครับเนี่ยร่องเนี่ยที่ว่ามันเสียเนี่ยตัวนี้ใบหน้าตึ๊บเลยเห็นไหมเนี่ยรุ่นหน้าก็ห่อได้แล้วเนี่ย นะครับ ก็ยังมีห่อปลาปลายนะครับให้ลูกน้องเดินห่อปลาปลายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรุ่นต่อไปต้องเรียกคนมาช่วยห่อหน่อย นะครับเพราะว่ามันเยอะ อันนี้เดินจาก ทางปลายนู้นมาถึงปลายนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นดอกบานเยอะนะครับ ดอกที่มันบาน แล้วโรยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีอาการร่วงนะครับเพราะว่าเราฉีดฮอร์โมนบ่อยนะครับช่วงนี้เรา20 วันเราคั่วที เดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อลืนก็เริ่มฉีดยาอีกแล้วนะครับ รอบที่ผ่านมาใช้สาหร่ายฉีดนะครับขวดสาหร่ายมา 3-4 รอบแล้ว เดี๋ยวรอบหน้านี้จะเป็นพวกแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับ แคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสีนะครับ รอบหน้านี้นะครับแล้วก็ตัวยาก็เหมือนเดิมครับมีกำมะถันนะครับแล้วก็ยาฆ่าตัวบินนะครับผม สลับยากันครับฮอร์โมน เป็น สาหร่ายบ้างเป็นแคลเซียมบ้าง แคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยมาคู่กันเลย นะครับ แล้วก็ปุ๋ยก็เป็นพวก เป็นขี้ค้างคาวนะครับหรือไม่ก็เป็นปุ๋ยปลาหมัก นะสลับกับเกลือจืดนะครับสลับกัน แล้วขาดไม่ได้แล้วคืออะมิโนนะครับ อะมิโนต้องฉีดทุกรอบครับเพราะว่าทำให้ลูกหวานนะครับผม โอเคนะครับแล้วเดี๋ยว จะเดินดูงานก่อนนะครับสั่งงานลูกน้องก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าตลาดนะครับ